สวัสดีครับอ้าวบ่ได้พ้อกันมื้อหนึงนะครับ อันนี้ก็ มาเบิ่งเป็นเซียนใดนะครับ จากช่องพ่อเซียนนาพู่พารวยนะครับคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องพ่อเซียนนาพู่พารวยนะครับ อ้าวเบิง เซียนไหน วิ่งบนอาจารย์นครเพ็ญนะครับ งวดที่แล้วนะครับ เข่า61นะครับ50นะครับมิได้เข่าตัวกลับนะครับ งวดที่แล้ว งวดนี้ได้หยังนะครับ งวดนี้ วันที่ 16 กรกฎาคมนะครับ วิ่งบนล่าง 6 กับ 7 วงกลมให้ที่ 7 นะครับ ถามว่า 6 ก็คือ 6 7 6 8 6 9 6 0 6 1 นะครับ แต่วงกลมไม่ 6 7 6 8 นะครับ ถามว่า 7 ก็คือ 7 8 7 9 7 0 7 1 7 3 นะครับ วงกลมไว้ที่ 7 8 กับ 73 นะครับ อาจารย์นครเพ็ญนะครับ ล็อกบนล่างนะครับ อ้าว อันนี้ก็ เบิง ล็อกบนล่างอาจารย์นครเพ็ญสิมี2ตัวนะครับ อันนี้ก็เข้านะครับงวดก้อนนี้นะครับ วิ่ง 6 6 1 นะครับ งวดนี้ ให้วิ่ง ล็อกบนล่างอาจารย์นครเพ็ญวิ่ง 6 7 3 นะครับ วงกลมที่ 7 กับ 3 นะครับ ตาราง 6 3 6 4 6 7 6 0 7 3 7 4 7 7 7 0 3 3 3 4 3 7 3 0 นะครับ วงกลมที่ 7 3 3 4 3 7 กลับกันนะครับ กับ 30 นะครับ อาจารย์นครเพ็ญนะ <coughs> อันนี้เป็นล็อก บนล่างนะครับ แบบเป็นตาราง นะครับ วงกลมที่ 37 73 34 30 นะครับ มี2แบบนะครับ อาจารย์นครเพ็ญ แบบนี้อีกแบบหนึ่งนะครับ แบบนี้แบบเป็นจับคู่เลยนะครับ ล็อกบนล่างถ้าวงกลมที่ 7 78 79 70 71 73 นะครับ ถ้าเป็น 6 ก็คือ 67 68 69 60 61 นะครับ เอาเซียนอาจารย์นครเพ็ญนะครับ เทพเลขวิ่ง มักตัวใดครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ งวดก่อนกับเขาตัวกลับนะครับ ถึง 50 ถึง 61 นะครับ ของอาจารย์นครเพ็ญ แบบเป็นตาราง ก็เขา 61 นะครับ เขาตัวกลับคือกันนะครับ นี่เป็นของอาจารย์นครเพ็ญนะครับ อ้าว ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ให้ครับพ่อเซียนนาพู่ก็ขอ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อนะครับ ท้ายนี้พ่อเซียนนาพู่ก็ขอกราบสวัสดีครับ